พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมีเรื่องราวมาแบ่งปันเหมือนเช่นเคยนะครับว่าเรื่องของการทำ บอนไซมะพร้าวนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ได้ เริ่มทำเริ่มเลี้ยงบอนไซมะพร้าวมาในยุคแรกๆต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นครูของผมอีกเหมือนกันเป็นต้นที่เพาะขึ้นเอง นะครับเลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ก็ หนึ่งปี หนึ่งปีแปดเดือนเก้าเดือนโดยประมาณ ลักษณะ โคนโขดเง่าเขาก็จะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้ แต่วันนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน <laughs> ผมอยากจะบอกว่าผมพลาด นะครับพลาดอย่างไร ดูนี่ครับ หัก นะครับผมพยายามจะ เนี่ยลองแหวกเขาแล้วก็จะกรีดเปิด ยอดน้องซึ่งยาวประมาณหนึ่งคืบ นะครับ ใบก็เริ่มสั้นลงแล้ว นะครับ ต้นนี้ก้านทางมันยาวนะผมก็พยายามทดลงเป็นลำดับลำดับ แต่วันนี้ผมพลาดทำเขาหักครับเนี่ย น่าเสียดายมาก แต่ ผมคิดว่าผมจะ เลี้ยงเขาต่อ เนี่ยครับ เลี้ยงเขาต่อไป เนื่องจากว่า ใบก้านทาง ยังเหลืออยู่สองก้าน นะครับ ซึ่งผมคาดว่าเขามีโอกาสที่จะ ออกยอดใหม่ออกมาให้ผม นะครับ นี่ ถือว่าเป็นการ ทด <laughs> โดยที่ไม่ตั้งใจจริงๆนะฮะ โขดหัวก็นี่ประมาณ ดูด้านข้างแล้วกันนะฮะ หนึ่งปีกว่าๆไม้ครูเริ่มต้นจะทำ นะฮะ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีการ ปกปิดบริเวณตรงจุดนี้ก่อนที่มันหักป้องกันมดหรือ น้ำเข้าไปโดนเขา ประมาณนี้อาจจะทำให้เน่าได้ เดี๋ยวหาวิธีการก่อนนะครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยว มาว่ากันอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วครับพี่น้องนะฮะหลังจากที่ผมใช้ วิธีการ นะครับเอาขวดนะครับมาปาดแล้วก็สวม หัวต่อเข้าไปแล้วก็ใช้ เขาเรียกอะไรเทปใสแรปนะครับ ที่ใช้สำหรับทาบกิ่งตอนกิ่งหรืออะไรประมาณนี้ นะครับมาพันแรปเข้าไว้ ป้องกัน เวลารดน้ำนะฮะน้ำจะไปโดน ตอที่มันหักนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นการป้องกันพวกมดด้วยที่จะเข้าไปกัดกิน ยอดอ่อนของเขา เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันไปแล้วครับว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรในลำดับภายหน้า รอดหรือไม่รอดนะครับเดี๋ยวก็จะนำเสนอแบ่งปันพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม เอาละครับวันเวลาผ่านไปก็น่าจะสักประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับสำหรับ บอนไซมะพร้าวต้นนี้นะที่ผมห่อขวดไว้ นะครับป้องกัน น้ำเข้านะครับจากที่ทำ ยอดหน่อก็หักเดี๋ยววันนี้มาลองดูครับว่า จะกรีดเปิดฝาเขาออกเลย นะฮะ เปิดไอ้ขวดนี้ออก ห่อไว้ห่อไว้ แนบไว้ก็ หนาเลยนะครับกันน้ำเข้า ที่ ตัดสินใจ เอาไอ้ที่ห่อหุ้มเขาออกวันนี้ก็เนื่องจากว่า จากที่สังเกต วันเวลาผ่านมานะฮะ คือยอดน้องเขา แตกใหม่ออกมาแล้ว <coughs> โอ้โหพันก็แน่นเหลือเกิน อืม เนี่ยครับพี่น้องทุกท่าน ยอดน้องที่ เขาออกมาใหม่ เอ่อตอนแรกเนี่ยหักตรงนี้เลยเนี่ยนี่ครับหักตรงนี้เลย แล้วก็ ใช้ขวดคุมไว้ มีแตกออกมาหนึ่งขั้น นะครับ สองขั้นมี เขาเรียกว่า ปลายยอด ออกมาแล้ว เล็กๆตรงนี้ ก็ถือเป็นการ เขียงไปในตัวเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะลอง ลองเปิดเขียงเขาตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่ง นะฮะ กรีดเปิดเขียง แล้วก็กรีดเปิดตรงนี้ออกหน่อย เดี๋ยวลองดูหน่อยนึง นะครับ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเสร็จแล้วนะฮะหลังจากใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะในการกรีดเปิดกาบเขา นะครับสองจุดด้วยกันนะฮะก็คือ จุดบริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับมี ใบทางน้องใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวรอให้เขาบานนะครับ อันนี้คือเป็นการแก้ปัญหานะครับแก้งานจากความผิดพลาดนะครับที่ผมได้ทำเขาหักไปก่อนหน้า นะครับส่วนใบก้านทางนะครับสองใบ นะครับผมก็เหลือไว้อยู่นะครับยังไม่ตัดออก นะเพื่อ ต้องการให้เขาเป็น ทั้งใบพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็ช่วยกันสังเคราะห์แสงปรุงอาหารนั่นแหละฮะนี่แหละครับคือการแก้งานที่ ได้ <laughs> เกิดจากความผิดพลาดของตนเองเนาะ เอาละครับสำหรับบอนไซมะพร้าวต้นนี้นะครับก็ต้องเลี้ยงกันไปอีก ยาวเลยทีเดียวกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรง นะครับตามต้องการในลำดับต่อไป เอาละครับวันนี้ผมก็นำเรื่องราวแบ่งปันนะครับมาเล่าสู่พี่น้องฟังเหมือนเช่นเคย นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟัง นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ